ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอพามาชมต้นพันธุ์เสียบยอดอะโวคาโดนะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ หลายท่านโทรมานะครับ มาสอบถามนะครับ ก็มีสายพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ ที่ถ้าใครติดตามไปดูในช่อง YouTube บ้านสวนไร่ประณิตาหรือเพจไร่ประณิตานะครับ ก็รสชาติอร่อยนะครับปลูกได้นะครับ ในภาคอีสานหรือหรือทุกภาคของไทยนะครับ แต่ไร่ประณิตานี้อยู่สกลนครนะครับ ก็ทดลองปลูกได้หลายสายพันธุ์แล้วนะครับ แต่พันธุ์ปีเตอร์สันนี้เป็นพันธุ์ที่อร่อยนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆไปชิมนะครับ ก็ได้เสียงตอบรับเป็นอย่างเดียวกันว่าอร่อยนะครับ วันนั้นก็ฝากแฟนชาวต่างชาตินะครับ ที่อยู่เดียวกันไปทานนะครับ ท่านก็ชมว่าอร่อยนะครับ ปีเตอร์สันนี้ถ้าเขาติดดอกแล้วก็ จับลูกเร็วนะครับ ผลก็ไม่ค่อยเน่านะครับ ถ้าเราดูแลดีนะครับ ครับ ก็จะได้ทานร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอะโวคาโดปีเตอร์สันนะครับ แต่ในสวนไร่ประณิตานี้ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ที่มีลูกที่ลูกดกนะครับหมอก็มีบัคคาเนียนะครับ ครับดกมากบัคคาเนียนะครับ แล้วก็ บูธเจ็ดบูธเจ็ดลูกใหญ่นะครับ หกร้อยกรัมนะครับสองลูกโลนะครับนะ เหนียวมันดิบเหมือนกันนะครับบูธเจ็ดนะครับ ทางสวนก็ขายต้นสิบยอดนะครับ ต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าต้นนะครับ ค่าส่งก็หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ แพ็กเซตก้าจะดีส่ง อี เอ็ม เอส ให้นะครับ ต้นไม้เสียหาย ระหว่างส่งทางสวนก็เคลมให้ฟรีนะครับ หรือท่านที่ได้ไม่มั่นใจนะครับ ก็ สอบถามข้อมูลได้ก็ตัดสินใจปลูกนะครับ หรือถ้าอยากมาดูสวนก็ ยินดีต้อนรับนะครับ มานั่งคุยกันนะครับ ยินดีให้คำแนะนำจนติดผลนะครับ สวนผมก็อยู่สกลนครนะครับ ก็สะดวกเสาร์อาทิตย์เพราะว่าผมรับราชการครูนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ ไม่ค่อยว่างนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ รับลูกค้าตลอดทั้งวันนะครับ เพียงบอกแจ้งมานะครับล่วงหน้าสัก สองสามวันนะครับ ว่าจะเข้ามาดูสวนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนสงสัยนะครับยังยังไม่กล้าตัดสินใจปลูกอะโวคาโดนะครับ ก็ทักมาที่เพจนะครับ ผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับ อะโวคาโดก็ปลูกง่ายนะครับเพียงเราใส่ใจนิดหนึ่งนะครับ ก็หนึ่งก็จะปลูกในที่ลุ่มนะปลูกในที่สูงนะครับ ที่โนนที่ยกโคกก็เหมือนทุเรียนนะครับ เมื่อเขาโตแล้ว ระยะปีหนึ่งถึงสองปีสองปีสามนะครับ เราดูแลนะครับ ถ้าเราดูแลอย่างดีเขาแตกทรงพุ่ม ไม่นานเขาก็ออกดอกนะครับ ครับ ถ้า ลูกค้าท่านใดปลูกตัวแล้วก็ทักมาที่เพจนะครับผมจะแนะนำในการใส่ปุ๋ยให้ออกดอกนะครับ ก็ไม่ปิดบังนะครับนะครับก็ลงมือทำจริงนะครับเฮ็ดจริงนะครับไร่ประณิตานะครับ ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็มีพอประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เบอร์โทรสวนนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ห้านะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ห้าหรือทักมาที่ไลน์นะครับเบอร์นี้แอดมาเลยนะครับ ครับก็ยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่อุดหนุนต้นพันธุ์อะโวคาโดนะครับตั้งแต่อะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ย ต้นพันธุ์หมดนะครับก็จะเริ่มเสียบใหม่นะครับไร้เมล็ดก็รสอร่อยเหมือนกันนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ มีในสวนนะครับภาพทุกภาพที่อยู่ในเพจไร่ประณิตาเป็นภาพจริงของสวนเลยนะครับครับไม่ได้เอาที่อื่นมานะครับ นะครับ เป็นผลจริงและทำจริงนะครับ ก็สงสัยก็ทักมาได้เลยนะครับครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ